เตรียมกวาดเรตติ้งแข่งช่องใหญ่ล่าสุด อ๋อมแพรวนำทีมปลุกตำนานเสือสั่งฟ้า พร้อมลงจอช่อง 7 อีกครั้ง ตำนานเสือสั่งฟ้าที่เคยสร้างความประทับใจให้แฟนละครช่อง 7 HD กลับมาแล้ว ซึ่งจะมาโลดแล่นความสนุกอีกครั้ง ในละครเรื่องสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า 3 เตรียมพบกับการต่อสู้ครั้งสำคัญ เสือเดชราชาแห่งดงพญาเย็น และการกลับมาของเสือหาญจอมขมังเวทในตำนานที่พร้อมแล้วกับการเสิร์ฟความสนุกหน้าจอสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า 3 ละครแนวแอคชั่นดราม่าผลิตโดยค่ายกัตนามูฟวี่ทาวน์ 2002 สร้างจากบทประพันธ์ของกุสุมาสินสุข บทโทรทัศน์ดาวเหนือกำกับการแสดงโดยอนุวัฒน์ถนอมรอด นำแสดงโดยอ๋อมอรรคพันธ์นมาศที่มาเชื่อเฉือนกับเคลลี่ธนภัทรที่กลับมาในบทเสือหาญในตำนาน และมีนางเอกสาว แพรวเชอมาวี สุวรรณภานุโชค พร้อมคู่ภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์กับนางเอกดาวรุ่งออร่าแรง แอนนากลึง รวมด้วยทัพนักแสดงคุณภาพอีกคับคั่ง ได้แก่ ชาคริตบุญสิงห์ กัญญารัตนะ ชนะพัฒน์วงเหรียญไทยณัฐนันท์คุณวัฒน์ถาปกรณ์ดิษยนันท์อมรินทร์สิมโรจน์เฟนโคโรเนอร์ สมจิตจงจอหอ สุพัฒพล กสิกรรม กษาบจำปาดิต และอื่นๆ สนุกไปกับตำนานรักบทใหม่ของโจรผู้ดีกับลูกสาวทรชน และตำรวจหนุ่มไฟแรงกับสาวแก่นแห่งดงพญาไพร เรื่องราวของราชัน อ๋อมอรรคพันธ์เกษตรกรเจ้าของไร่สวนผลไม้และปศุสัตว์ที่มีฐานะดี แต่กลับมีฉากหลังเป็นเสือเดชจอมโจรคุณธรรมปนคนเลวช่วยคนตกทุกข์ได้ยากจนได้ฉายา ราชาแห่งเสือดงพญาเย็น ต้นเหตุหนทางการเป็นโจรเกิดจากหลวงรัตนะพ่อของเสือเดชซึ่งเป็นข้าราชการถูกให้ร้ายว่าร่วมมือกับโจรเรื่องชื่ออย่างเสือหานเคลลี่ธนภัทรบุกปล้นเงินแผ่นดิน ขณะที่ราชันเพิ่งอายุได้เพียง 12 ขวบเท่านั้น เมื่อหลวงรัตนะรู้ว่าตนจะต้องตายจึงมอบตะกรุดและเขียนจดหมายสั่งเสียให้ราชันใช้มีดประจำตระกูลหาความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกรังแก ราชันโกรธแค้นและให้คำสัตย์ว่าจะแก้แค้นให้กับครอบครัวทวงคืนความยุติธรรมเอาคนมาลงโทษให้จงได้ และเส้นทางความแค้นครั้งนี้เริ่มต้นไปกับเรื่องของหัวใจ เมื่อเขาได้พบกับจริยาแพรวเชอมาวี ลูกสาวแสนสวยของพ่อค้ายารายใหญ่ความสนุกเข้มข้นจะพาให้คุณตื่นเต้นไปกับเรื่องราวแบบไม่ทันตั้งตัว โดยผู้จัดคนเก่งเวลดิดกร ดิลยนาน กันจารึกเผยว่า เชื่อว่าเป็นละครที่หลายคนเฝ้ารอหลังประสบความสำเร็จมาจากภาคแรกและภาคที่ 2 แม้จะผ่านเวลามาเกือบ 10 ปี มาดูแลเรื่องบทให้ทั้ง 3 ภาคเช่นกัน เพราะฉะนั้นความต่อเนื่องการดึงจุดเด่น ความเข้มข้นของเรื่องไม่ห่วงเลยครับ ทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์เวลา 20:30 น.ประเดิมตอนแรกวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้